Daisy Cosmetics Present คุณรู้หรือไม่ในแต่ละวันมีสารพิษตกค้างบนใบหน้าคุณโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด มลพิษในอากาศ เครื่องสำอาง การแต่งหน้า ไปจนถึงการใช้ครีมบำรุงผิวที่ไม่ได้มาตรฐาน สารพิษเหล่านี้จะถูกดูดซึมผ่านชั้นผิวหนังทั้ง 3 ก่อนเข้าสู่ร่างกายได้แก่ ชั้นผิวหนังกำพร้าเป็นด่านแรกที่จะสัมผัสกับสารพิษและสิ่งสกปรกต่างๆ ซึ่งจะถูกการผลัดเซลล์ผิวกำจัดให้หลุดออกทุกๆ 14 วัน แต่สารพิษที่เป็นโลหะหนักบางชนิด เช่น สารปรอท สารตะกั่ว และสารสเตียรอยด์จะไม่สามารถผลัดออกเองได้ แม้จะล้างหน้าสัก100 ครั้ง หรือเช็ดออกด้วยโทนเนอร์ แต่จะซึมเข้าสู่ชั้นผิวชั้นที่ 2 ชั้นผิวหนังแท้ และก่อให้เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์ออกมาในรูปแบบของ สิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ รอยเหี่ยวย่น อาการคัน ผื่นแดง ผิวอ่อนแอ แพ้ง่าย สิวเห่อ ไม่ให้ผ่านนะคะ และหากได้รับสารพิษในปริมาณที่มาก หรือสะสมเป็นเวลานาน ก็จะตกค้างและซึมผ่านถึงชั้นไขมันใต้ผิวหนัง และเข้าไปสะสมอยู่ในร่างกาย ทำลายไต ระบบประสาท เยื่อบุทางเดินหายใจ และอาจทำให้เสียชีวิตได้ ดังนั้นการดีท็อกซ์ผิวหน้าจึงมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าการบำรุงใบหน้า เพื่อขจัดสารพิษที่อยู่บนใบหน้าไม่ให้ตกค้างอยู่บนผิวหน้าของคุณ จนเป็นอันตรายและสะสมจนยากที่จะรักษา ในปัจจุบันทั่วโลกกำลังนิยมสารสกัดจากสาหร่ายเซลล์เดี่ยว โดยเฉพาะญี่ปุ่นและเกาหลี แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันคนละสาหร่ายกันแล้วค่ะ โอเคค่ะ นี่แหละสาหร่ายเซลล์เดี่ยว ที่นำมาเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางเพื่อลดปัญหาต่างๆ ที่เกิดจากสารเคมี และเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายในขณะนี้ ว่าสาหร่ายเซลล์เดี่ยว สามารถดีท็อกซ์สารพิษ ปรับสภาพผิวให้นุ่มละเอียดกระจ่างใส รูขุมขนกระชับ และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวได้ดีอีกด้วย Daisy Cosmetics เป็นนวัตกรรมใหม่แห่งการมาร์กหน้าที่ทั้งบำรุงหน้าและดีท็อกซ์ผิวหน้าในขั้นตอนเดียว โดยรวมเอาพลังดีท็อกซ์จากธรรมชาติของสาหร่ายเซลล์เดี่ยวถึง 3 ชนิด ทั้งสาหร่ายสีเขียว สาหร่ายสีแดง และสาหร่ายสีน้ำตาล หรือลามินาเลียดิจิตาตาจากฝรั่งเศส มาสกัด ซึ่งพบว่ามีความเข้มข้นสูง สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ถึง 10,000 เท่า ซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ 92-95% ลึกถึงชั้นหนังแท้ของมนุษย์ เพื่อดูดซับสารพิษ และสลายไขมันอุดตันให้หลุดออกมา นอกจากนี้ Daisy Cosmetics ยังมีส่วนผสมของ Deoxy Arbutin ซึ่งเป็น whitening ตัวใหม่ล่าสุดที่ทำหน้าที่ยับยั้งการสร้างเม็ดสีของผิวหนัง โดยไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองและอันตรายใดๆต่อผิว ซึ่งจากผลการวิจัยถือเป็นสารในกลุ่ม whitening ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด และยังมีวิตามิน B3 จากสวิตเซอร์แลนด์ช่วยเพิ่มเลือดฝาด ผิวขาวอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาติ โปรวิตามิน B5 จากนิวซีแลนด์ คืนความชุ่มชื้นกระจ่างใสดุจมีน้ำใต้ผิว อะลันโทอินจากญี่ปุ่น ช่วยลดการระคายเคือง อ่อนโยนแม่ผิวบอบบาง สารสกัด witch hazel จากอเมริกาเหนือ ปรับผิวให้เนียนเรียบ สดใส แข็งแรงมีชีวิตชีวา สารบำรุงอีกกว่า 20 ชนิดจากทั่วทุกมุมโลก มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว ผ่านการรับรองจากอย.เลขที่ 1015618285 ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ ว่าไม่มีส่วนผสมของสารต้องห้าม ยังผ่านการตรวจหาสารอันตรายอื่น ๆ ในระดับสากล คุณจึงมั่นใจได้ว่า Daisy Cosmetics ปลอดภัยระดับสากล สามารถดีท็อกซ์สารพิษ พร้อมปรนนิบัติทุกปัญหาผิว การันตีด้วยยอดขาย 2,000 กระปุกต่อสัปดาห์ และส่งออกไปกว่า 14 ประเทศทั่วโลก อย่าปล่อยให้ผิวหน้าคุณต้องตกอยู่ในอันตรายโดยไม่รู้ตัว เพียงหันมาใส่ใจการล้างสารพิษควบคู่ไปกับการบำรุง เพียงหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ เพียงเท่านี้สาวๆ ก็จะกลับมามีผิวสวยใสดีดเด้งกว่าที่เคย กับประสบการณ์ดีท็อกใบหน้าที่สาวๆ จะติดใจ Daisy Cosmetics ดีท็อกใบหน้าให้สวยใส ใครๆ ก็ love